โอเค
Food Sun
ฟู้ดค็อกเทล
ตัวอีหาย The Sun Deck
ว้าวดู
ใช่ไหม
โรงแรม
ไงนั่นน่ะโรงแรม
You guys order mojito?
Pardon?
Did you order a mojito?
No.
อะไรเหรอออเดอร์อะไรนะ
โมจิโต้ ค็อกเทล
ใช่ไหม สั่ง โมจิโต้ ของเรา ไม่รู้ นี่เราน่าจะดูตะวันตกดินที่นี่นะ เพราะวันนี้เขาบอกว่าตะวันตกดินจะสวยวันนี้เพราะว่า เมฆไม่มี
ก็เดี๋ยว6:30ค่อยออกไปข้างนอก
ต้องมานะที่นี่
ศรีพันวาอยู่ข้างบน
ศรีพันวา ต้องมาเที่ยวเลยนะที่นี่กะอะไรนะกะตะใช่ไหม กะตะธานีต้องมาเที่ยว เรามานี่ครั้งที่สอง แต่ตอนที่เรามาครั้งนั้นที่ร้านอาหารนี้ยังไม่เสร็จหรอก
เราไม่ได้มาแบบนี้เรา
เน้นสี ปะ